สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะมาทำนายฝันนะครับ หลายๆคนเรียกร้องนะครับ สอบถามมาเยอะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยทำนายฝันเลยนะครับ มีแต่ทำนายดวงนะครับ วันนี้มีเวลาว่างนะครับ ก็เลย มาทำนายฝันนะครับ แล้วฝันนะครับที่ท่านผู้ชมนะครับ เรียกร้องเข้ามานะครับคือฝันว่าขับรถไปเฉี่ยวชนคนอื่นนะครับ ในฝันเนี่ย ขับรถเนี่ยเฉี่ยวชนคนอื่นเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามักเกิดขึ้นหลายสถานการณ์เนาะนะครับ ความฝันในลักษณะนี้ครับมักจะสะท้อนถึงสถานการณ์ในชีวิตประจำวันที่แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยอาจรู้สึกกังวลนะครับ รู้สึกตึงเครียด หรือมีความขัดแย้งนะครับ ที่ยังไม่ได้ไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ ฝันนี้ทั้งความหมายในเชิงคำเตือนนะครับ ความหมายเนี่ยจะมีมาทั้งในมุมของเชิงคำเตือน และการบอกใบ้นะครับ ถึงโอกาสหรืออุปสรรคต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราในอนาคตนะครับ การทำนายฝันของผมนะครับ ผมจะทำนายหลายๆมุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามตำราโบราณนะครับ หรือว่าตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนนะครับสำหรับหลายคนนะครับ หากอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของทางช่อง อยากจะสนับสนุนทางช่องนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ท่านแค่กดซื้อสินค้าผมได้ปักตะกร้าสินค้านะครับ ไว้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถลิงก์ไปที่ Shopee นะครับ ซื้อสินค้าชิ้นไหนก็ได้นะครับ ที่ท่านจำเป็นต้องซื้อจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะครับ แต่หากไม่มีสินค้าที่จำเป็นต้องซื้อต้องใช้นะครับ แนะนำว่านำเงินนะครับ เก็บไว้ไปให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ไปเลี้ยงดูพอดีเลยปีใหม่ไปสวัสดีปีใหม่ท่านก็จะดีกว่านะครับ ให้ทำให้คนที่เรารักเนี่ยกินอิ่มนอนหลับมีความสุขจะดีกว่านะครับ หรือหากท่านไหนนะครับ อยากจะสนับสนุนแบบง่ายๆเลยก็แค่กดคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ กดแชร์คลิปนะครับ หรือกดขอบคุณที่ใต้คลิปนะครับ แค่นี้ก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมอย่างมากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ขอให้สำเร็จสมหวังนะครับ ปรารถนาตามแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะครับ สมสมหวังทุกอย่างเลยนะครับ อ่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับ ฝันว่านะครับขับรถอยู่ดีๆเนี่ยขับไปเฉี่ยวชนคนอื่นนะครับ ถ้าความหมายในเชิงสัญลักษณ์นะครับ หรือในเชิงวิทยาศาสตร์เนาะนะครับ มันมันก้ำกึ่งนะมันมันอาจจะไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์แบบทั้งขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขับรถในในเขาเรียกว่า มันจะสื่อเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ รถในฝันเนี่ยมักจะสื่อถึงการควบคุมชีวิตนะครับมองมองถึงภาพเนาะนะครับเป็นความหมายเชิงสัญลักษณ์นะครับ ความควบคุมชีวิตหรือเส้นทางนะครับที่คุณกำลังเดินทางไปอยู่เนี่ยนะครับการขับรถไปเฉี่ยวชนคนอื่นเนี่ยมันจึงอาจหมายถึงว่าการที่คุณกำลังต้องเผชิญหน้านะครับกับปัญหาอะไรในชีวิตที่คุณไม่ไม่ได้ตั้งใจที่จะเผชิญหรอกนะครับผมยกตัวอย่างนะนะครับเช่นความขัดแย้งในความสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับหัวหน้างานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำงานนั่นแหละนะครับหรือการทำผิดพลาดในเรื่องสำคัญสำคัญนะครับบางทีก็อาจจะรู้สึกผิดนะครับหรือความกังวลใจเกี่ยวกับผลกระทบนะครับที่คุณอาจมีต่อคนรอบข้างนะครับก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ หากขับไปเฉี่ยวชนคนอื่นในฝันถ้าเป็นเชิงสัญลักษณ์เนี่ยนะครับถ้าคุณถ้าในฝันนะ คุณไม่ได้ตั้งใจชนนะครับอาจจะสะท้อนว่าคุณกำลังเผชิญกับสถานการณ์นะครับที่คุณควบคุมไม่ได้เลยนะครับหรือกลัวว่าการตัดสินใจอะไรของคุณเนี่ย จะไปกระทบคนอื่นนะครับแต่ถ้าหากคุณชนแล้วคุณหนีนะครับในฝันนะในฝันนะครับชนแล้วหนีนะครับอาจบ่งบอกถึงความพยายามที่คุณกำลังหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบในชีวิตจริงนะครับคือคุณในชีวิตจริงอ่ะคุณอาจจะกำลังไม่กล้าเผชิญอะไรกับความจริงอะไรบางอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตเรานะครับถ้าในฝันนะครับคุณชนแล้วเนี่ยนะครับแต่คุณพยายามช่วยคนที่คุณกำลังชนเขาอยู่เนี่ยนะครับความหมายอาจจะหมายถึงว่า คุณเนี่ยนะครับกำลังพยายามแก้ไขสิ่งที่คุณทำผิดพลาดนะครับหรือคุณเนี่ยกำลังมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นความหมายในเชิงสัญลักษณ์นะครับแต่ถ้าเป็นความหมายในเชิงจิตจิตวิทยานะครับ ผมมองถึงความเครียดนะครับและก็ความกดดันฝันในลักษณะนี้นะครับจะมักเกิดในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกมีความคุณมีความรับผิดชอบในชีวิตของคุณมากขึ้นนะครับ หรือกังวลนะครับเกี่ยวกับการกระทำที่อาจส่งผลต่อคนอื่นนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นในในลักษณะนี้นะครับความกลัวที่จะทำผิดพลาดนะครับภาพภาพจะเป็นภาพของความกลัวที่จะทำให้เราผิดพลาดได้นะครับการชนในฝันเนี่ยก็จะสะท้อนถึงความกลัวนะครับที่คุณอาจจะทำสิ่งต่างๆนะครับผิดพลาดได้นะครับหรือทำให้คนรอบข้างเนี่ยไม่พอใจนะครับ นะครับสังเกตนะครับถ้าทุกท่านย้อนนะครับถ้าฟังไม่ทันลองย้อนดูคลิปที่ผมเล่ามานะครับความหมายในเชิงสัญลักษณ์นะครับกับความหมายในเชิงจิตวิทยาเนี่ยนะครับจะมีความหมายที่สอดคล้องนะครับใกล้กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูความหมายตามความเชื่อโบราณนะครับตามตำราของไทยโบราณนะครับฝันว่าขับรถไปเฉี่ยวชนคนอื่นนะครับอาจเป็นลางบอกเหตุนะครับให้คุณระวังคำพูดคำจานะครับระวังการกระทำของคุณในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามีโอกาสนะครับทำให้คุณเกิดปัญหาหรือเกิดความเข้าใจผิดได้นะครับแต่ในบางตำรานะครับฝันในลักษณะนี้นะครับก็จะอาจหมายเขาและ อาจจะหมายถึงเนี่ยการปลดเขาเรียกว่า ปลดอะไร <laughs> ใช้คำนี้ครับเขาเรียกว่าฟาดเคราะห์ใช้คำว่านี้ครับฟาดเคราะห์นะครับโยนเคราะห์นั้นทิ้งไปนะครับแล้วคุณจะได้รับโชคนะครับหรือโอกาสดีๆนะครับหลังจากนี้เนี่ยนะครับคุณจะก้าวข้ามทุกปัญหาอุปสรรคไปได้นะครับเพราะว่าก็บอกว่าการขับไปชนเนี่ยก็ถือว่าการฟาดเคราะห์เนาะชนในฝันก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะครับสิ่งไม่ดีเนี่ยคุณฟาดทิ้งไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวสิ่งดีๆโชคลาภโอกาสดีๆจะเข้ามานะครับแต่ถ้าในมุมมองของศาสตร์ตะวันตกนะครับนักจิตวิทยานะครับเขาบอกว่าการฝันเกี่ยวกับการชนนะครับเขาเขาเขียนไว้นะครับว่าการฝันถึงการชนนะครับไม่ไม่ได้บอกนะครับว่าชนอะไรนะครับ ก็จะสะท้อนถึงความขัดแย้งทางจิตใจนะครับหรือว่าการต่อสู้กับความกลัวนะครับที่จะสูญเสียหรือว่าการควบคุมนะครับ คือถ้าผมสรุปเลยเนี่ยนะครับ ในศาสตร์ตะวันตกเนี่ยเขาจะมองคล้ายๆที่ผมทำนายไปที่ผมเล่าไปในความหมายเชิงจิตวิทยาแล้วก็เชิงสัญลักษณ์นะความหมายจะคล้ายกันมากนะครับจะสะท้อนถึงความขัดแย้งในใจนะครับการต่อสู้กับความกลัวที่คุณต้องเผชิญอยู่นะครับแล้วเราเก็บไปฝันนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับจากรายละเอียดในฝันเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยในในฝันมันอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าในฝันนะครับรถที่คุณขับอยู่เนี่ยนะครับเป็นรถคันใหญ่หรือว่ารถหรูนะครับ ขับไปชนเขาเนี่ยนะครับใช้รถคันใหญ่หรือว่ารถหรูนะครับก็อาจจะเกี่ยวข้องกับความสำเร็จหรือเป้าหมายในชีวิตนะครับถ้าเป็นรถเล็กหรือว่ารถคันเก่าเนี่ยนะครับก็อาจจะสื่อถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าความกังวลในชีวิตประจำวันที่ยังแก้ไม่ตกแค่นั้นเองนะครับถ้าคุณไปชนถ้าในฝันนะครับคุณขับไปชนคนแปลกหน้านะครับความหมายนะครับก็จะหมายถึงว่าปัญหากับคนที่คุณเขาเรียกว่าคุณอาจจะเจอปัญหานะครับกับคนที่คุณไม่คุ้นเคยด้วยนะครับเช่นเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนในสังคมต่างแผนกต่างฝ่ายเนี่ยอาจจะเจอปัญหาได้นะครับแต่ถ้าคุณขับไปชนคนรู้จักนะครับความหมายก็จะสะท้อนถึงความขัดแย้งในความสัมพันธ์ที่มีคือ เขาเรียกว่าจะขัดแย้งกับคนที่คุณรู้จักนั่นแหละนะครับขัดแย้งในในความสัมพันธ์พูดไม่ลงล่องลงรอยอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับอารมณ์ถ้าถ้าเราดูอารมณ์ในความฝันนะครับถ้าในฝันคุณรู้สึกผิดนะครับผมย้ำนะครับอารมณ์ในฝันไม่ใช่อารมณ์ตอนตื่นนะครับในฝันถ้าคุณรู้สึกผิดนะครับอาจเป็นสัญญาณว่าคุณควรต้องรีบแก้ไขปัญหาที่ค้างคาอยู่ณตอนนี้ลองลองย้อนไปดูนะครับลองนึกดูว่าณตอนนี้คุณมีอะไรที่คุณมีปัญหาอะไรที่ค้างคาอยู่นะครับผมอยากให้คุณรีบไปแก้ไขเขามาเตือนแล้วนะครับคุณรีบไปแก้ไขให้ดีนะครับหากในฝันนะครับคุณรู้สึกไม่ รู้สึกแบบไม่สนใจอ่ะนะครับชนแล้วรู้สึกแบบไม่ได้ใส่ใจอะไรนะครับความหมายเนี่ยนะครับก็จะหมายถึงการเพิกเฉยต่อความรับผิดชอบที่สำคัญนะครับก็อยากให้ระวังนะครับเกี่ยวกับการกระทำของตนเองเนี่ยนะครับ อย่าเพิกเฉยนะครับต่อการกระทำของตนเองกล้าทำต้องกล้ารับนะครับถ้าคุณนะครับกล้าทำแล้วไม่กล้ารับเนี่ย มันจะเป็นปัญหาเรื้อรังใหญ่โตนะครับส่วนเลขเด็ดเลขมงคลนะครับสำหรับคนที่ฝันไปเฉี่ยวขับรถไปเฉี่ยวชนคนอื่นเนี่ยมักจะเชื่อมโยงนะครับกับตัวเลขที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงนะครับการเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆนะครับเลขมงคลได้แก่เลขสี่เลขเจ็ดเลขเก้านะครับสิ่งที่ผมอยากแนะนำเพิ่มเติมผมฝากไว้สามเรื่องนะครับเรื่องแรกนะครับอยากให้ระวังเกี่ยวกับการตัดสินใจในช่วงนี้นะครับฝันเช่นนี้นะครับอาจเป็นคำเตือนให้คุณคิดให้รอบคอบก่อนทำสิ่งอะไรบางอย่างที่สำคัญสำคัญนะครับโดยเฉพาะในเรื่องงานหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรักหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะครับสองนะครับเสริมดวงนะครับด้วยการทำบุญก็จะดีนะครับทำบุญปล่อยสัตว์บริจาคเงินนะครับหรือว่าช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนนะครับจะช่วยลดเคราะห์และก็เพิ่มโชคลาภลงได้นะครับ สามนะครับผมอยากให้คุณใช้ฝัน ใช้ฝันเนี้ยนะครับเป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเองทำยังไงนะครับหากคุณรู้สึกว่ามีปัญหาค้างคาในชีวิตนะครับคุณจงใช้โอกาสนี้นะครับในการแก้ไขและปรับปรุงนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจในชีวิตคุณ สร้างความมั่นใจในเส้นทางที่คุณกำลังจะเดินไปนะครับเช่นบอกเฮ้ยต้องเปลี่ยนงานงานที่ฉันเปลี่ยนต้องดีกว่าเดิมนะครับคุณก็ต้องไปเติมความรู้ใช่ไหมครับต้องพัฒนาความรู้พัฒนา skill ในที่คุณกำลังจะเดินทางไปนะครับถ้าคุณมั่นใจผมบอกเลยว่าคุณจะไม่ลังเลนะครับก็ฝากไว้สามเรื่องนะครับสำหรับคนที่ฝันว่าขับรถไปเฉี่ยวชนคนอื่นนะครับโดยสรุปผมขอสรุปอีกครั้งนะครับการฝันว่าขับรถเฉี่ยวชนคนอื่นเนี่ยนะครับอาจเป็นสัญญาณเตือนนะครับให้คุณต้องระวังในการใช้ชีวิตและตัดสินใจในช่วงนี้นะครับและยังเป็นโอกาสสำคัญสำคัญนะครับให้คุณต้องทบทวนตัวเองเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งอะไรบางอย่างที่คุณยังทำไม่สำเร็จทำยังไม่สมบูรณ์นะครับส่วนเลขมงคลเลขเด็ดเลขอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็เล่าไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับแต่ก็อยากให้ทุกท่านนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับความรับผิดชอบในการเขาเรียกว่า ทำอะไรผิดไปแล้วนะครับสิ่งอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับความรับผิดชอบเนี่ยสำคัญเสมอนะครับ อย่าเป็นคนที่ทำแล้วไม่รับผิดชอบนะครับเหมือนกับคนขับรถชนแล้วหนีคนอื่นอันนี้ไม่ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนทุกท่านครับเคารพนับถืออำนวยอวยชัยครับอวยพรให้คุณและครอบครัวครับประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายในสามวันเจ็ดวันที่สำคัญครับผมขอให้คุณและครอบครัวมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าจนขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ